รีวิว การฟิวชั่นใน map Z Battlegrounds จะทำยังไงกันบ้าง ไปดูเลยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ไว้ด้วย อันดับแรกเราต้องมีท่าแอนิเมชันของการฟิวชั่นก่อน ท่าแอนิเมชันของการฟิวชั่นหาซื้อได้ในร้านค้าของ map ได้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux ถ้าน้องๆ คนไหนไม่มี Robux ก็สามารถหาได้จากการคิวครบ หนึ่งร้อย ครั้ง เมื่อเราได้ท่าแอนิเมชันของการฟิวชั่นแล้ว ท่าแอนิเมชันจะขึ้นมาในแถบของ skill อยู่ในช่องที่ ห้า นั่นเอง วิธีการฟิวชั่น เราต้องหาเพื่อนอีกคนที่มีท่าฟิวชั่นเหมือนกัน แล้วก็มายืนข้างๆกัน โดยการยืนต้องยืนข้างกัน และห้ามโดนโจมตีหรือว่าขยับใดๆ หลังจากนั้นให้เรากดท่าฟิวชั่นพร้อมกับเพื่อน และระบบจะทำการสุ่มตัวอักษรมาให้เรากด ถ้าเรากดไม่ตรงตัวอักษรที่ระบบสุ่มมา มันจะไม่สามารถฟิวชั่นได้ แต่ถ้าเรากดตรงตามที่ระบบให้มา เราก็จะสามารถฟิวชั่นได้นั่นเอง เมื่อเราฟิวชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวละครของเราก็จะมีออร่าของซูเปอร์ไซย่ารวมถึงแฟชั่นของ สอง ตัวละครด้วย ก็จะมารวมกันเป็นตัวละครเดียว อย่างเท่ เรามาพูดถึงการควบคุมตัวละครกันบ้าง ทุกคนจะเห็นแถบสีแดงข้างล่าง อันนั้นคือระยะเวลาของการควบคุมตัวละคร ถ้าหากหลอดสีแดงหมด การควบคุมตัวละครก็สลับไปหาเพื่อนอีกคน skill ของตัวละครก็จะสุ่มมาจาก สอง ตัวละครที่เราฟิวชั่นกัน น้องๆอยากได้ skill ของตัวไหน ก็สามารถเอามาฟิวชั่นกันได้เลย เต็ม สิบ น้องๆให้ท่านี้เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกพี่ร้ายเข้ามาหน่อย แล้วมาดู gameplay กันบ้างว่าเป็นยังไง เรามาดูการฟิวชั่นอีกครั้ง ทุกๆการฟิวชั่น แฟชั่นของตัวละครก็จะเปลี่ยนไป ขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วก็เพื่อนๆที่เราฟิวชั่นด้วย ถ้าหากน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย